ฟังก์ชันงาน ฟังก์ชันงานคือพลังงานที่น้อยที่สุดของโฟตอนที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนได้มีค่าเท่ากับพลังงานยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอนในโลหะ ความถี่ขีดเริ่มคือความถี่น้อยที่สุดของแสงที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอน พลังงานจลน์สูงสุด คือพลังงานจลน์สูงสุดที่เป็นไปได้ของโฟโตอิเล็กตรอน เมื่อเรียนเกี่ยวกับโฟโตอิเล็กทริก คุณมักจะเจอคำว่าฟังก์ชันงาน นั่นคงหมายถึงปริมาณพลังงานขั้นต่ำที่จำเป็นในการดึงอิเล็กตรอนออกจากพื้นผิวโลหะ หากโฟตอนที่มีพลังงานเพียงพอกระทบพื้นผิว พวกมันจะสามารถถ่ายโอนพลังงานไปยังอิเล็กตรอน และทำให้พวกมันหลบหนีออกไปได้ หากพลังงานของโฟตอนตกกระทบน้อยกว่าฟังก์ชันงาน จะไม่มีการปล่อยอิเล็กตรอนออกมา ไม่ว่าความเข้มของแสงจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม ไอน์สไตน์ใช้แนวคิดควอนตัมของพลังงานของแสงร่วมกับกฎการอนุรักษ์พลังงานโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาจากผิวโลหะ เกิดจากโฟตอนเข้าชนอิเล็กตรอน และถ่ายโอนพลังงานทั้งหมดให้กับอิเล็กตรอน
โดยผู้ที่ไขปริศนาเนี้ยก็คือคุณไอน์สไตน์นั่นเอง โดยไอน์สไตน์ได้แนวคิดมาจากพลังค์ที่อธิบายความไม่ต่อเนื่องของพลังงานจากการแผ่รังสีของวัตถุดำ จึงตั้งสมมติฐานว่าแสงที่เราคิดว่าเป็นคลื่นมาตลอด จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นอนุภาค ซึ่งเรียกว่าโฟตอน ซึ่งพลังงานของโฟตอนเนี่ยมีค่าไม่ต่อเนื่อง ขึ้นกับความถี่ของแสง และเมื่ออิเล็กตรอนที่ผิวโลหะได้รับพลังงานจากโฟตอน จะถูกนำไปใช้เพื่อทำลายพันธะยึดเหนี่ยว เพื่อทำให้หลุดจากผิวโลหะได้ โดยเราเรียกพลังงานยึดเหนี่ยวนั้นว่า work function ส่วนพลังงานที่เหลือเป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน ใช้เพื่อเคลื่อนที่มายังอีกขั้วไฟฟ้า โดยไอน์สไตน์ได้เขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของโฟตอน พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน และ work function เพื่อนำไปสู่การหาค่าคงที่ของพลังค์